สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเช้าวันที่ 4 กรกฎาคม 2563 นะครับผม เช้าวันนี้ก็ จะมา แนะนำเพื่อนๆนะครับมีเพื่อนๆใน YouTube ของเราเนี่ยนะครับมาว่า ให้แนะนำวิธีชำหน่อยนะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีชำของผมนะครับสไตล์ของผมนี่ถ้าทำแบบดีๆเนี่ยมันไม่ค่อยติดนะครับแต่ถ้าทำแบบไม่ดีนี่จะติดนะครับ นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมทำยังไงนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมจะใช้น้ำยาเร่งรากนะครับโดยใช้ ที่ทำเองนะครับกะปินะครับ น้ำยาเร่งรากที่มีที่ทำเองนะครับก็มีกะปิ M100 เพื่อนๆก็น่าจะรู้เนาะนะถ้า เพื่อนๆไหนๆคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับก็ เข้าไปค้นหาก็ได้นะครับคำว่าน้ำยาเร่งรากทำเองนะครับผมนะก็มีกะปิ M100 นะครับแล้วก็ผงชูรสนะครับผมนะครับมีแค่3อย่างนะครับM100 1 ขวด กะปิ1ช้อนผงชูรส1ช้อนคนให้เข้ากันนะครับแล้วก็มีน้ำตาลนิดนึงนะครับน้ำตาลผมใส่นิดเดียวครึ่งช้อนโต๊ะ ก็อันนี้ก็คือกิ่งที่ผมตัดออกเมื่อวานนะครับเป็นยอดนะครับเป็นยอดจะทิ้งก็เสียดายนะครับก็เลยทำการ นะครับ จะเอามาชำนะครับผมจะมาชำ ก็ทำการตัดแล้วก็ทาปูนแดงทิ้งไว้1คืนนะครับ1วันนะครับให้มันแห้งนะให้แผลมันแห้งนะครับ แล้วก็จะมาชำกันวันนี้นะครับ ยอดก่อนที่เราจะชำนะครับผมก็จะ เลาะใบออกจนหมดนะครับผมเลาะใบออกจนหมดจะเหลือแต่แค่ ยอดปลายแบบนี้เพื่อป้องกันการคายน้ำนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาใบออกนะครับเขาจะคายน้ำนะครับผม คายน้ำแล้วก็ยอดมันจะเหี่ยวนะฮะมันเหี่ยวแล้วมันก็จะ เน่ามันไม่ติดนะครับผมนะ โอเค แล้วก็ดินนะครับดินนี่ผมก็จะเป็นดินเก่านะครับดินเก่าที่ได้จากการ เปลี่ยนกระถางนะครับเปลี่ยนกระถางหรือว่าเพาะเมล็ดนะครับนะเดี๋ยวผมจะให้ดูไอ้ต้นที่ว่าผมใช้ดินเก่าชำนะครับผมชำเสียบๆทิ้งๆเล่นๆนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าผมใช้ดินเก่านะครับดินที่อยู่ในกระถางนี่คือ หลังจากที่ผมถอนต้นไม้ออกไปหมดแล้วมันก็เหลือดินในกระถางใช่ไหมครับ ผม ตัดยอดตัดยอดตัดยอดเสร็จปั๊บผมเสียดายผมก็มาชำมาชำชำติดเกือบทุกยอดนะครับเพื่อนๆนะฮะ ดูฮะอันนี้ก็ติดนะครับ อันนี้ก็ติดอันนี้ในกระถางนี่ส่วนมากดินเก่าหมดเลยนะครับอันนี้ก็เอาดินจากในนี้มาใส่นะครับ ติดหมดนะครับเนี่ยติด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 แม้กระทั่งยอดเล็กๆก็ยังติดนะครับเพื่อนๆนะฮะ คือดินเก่าเนี่ยถึงธาตุอาหารมันจะน้อยนะครับ แต่ความสมดุลทางดินเนี่ยนะครับคือมันไม่มีพิษไม่มีอันตรายแล้วต้นไม้มันก็เลยเกิดไงครับโอเคนะฮะเดี๋ยวไปชำกันครับผม แต่เริ่มแรกนะครับเพื่อนๆผมก็จะใช้ นี่นะครับ นี่มันเหลือแค่นี้นะครับผมใช้ไปเยอะแล้วตอนนั้นผมใช้ทั้งรดทั้งทาแล้วครับ แต่ถ้าผมว่านะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อน้ำยาเร่งรากมาทาได้ก็จะดีนะครับ ผมก็จะทานะครับ ทาบริเวณที่จะให้มันเกิดรากเนี่ยนะครับ ลืมบอกไปนะครับเพื่อน พอตัดเราตัดหน้าตรงใช่ไหมครับตัดหน้าตรงนะครับแล้วบริเวณขอบๆเนี่ยนะครับเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยผมก็จะเกรียนออกนะครับเนี่ยเกรียนให้เป็นประมาณ45องศานะครับให้คล้ายๆลบมุมนะครับลบมุมเลาะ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 ออกนะครับให้เป็นเนี่ยแบบนี้นะครับตอนแรกผมตัดแบบนี้ใช่ไหมครับตัดเสร็จปั๊บแล้วผมก็มันก็จะเป็น มุม เหลี่ยมๆอยู่ใช่ไหมครับผมก็จะใช้มีดนะครับเลาะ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 ออกนี่ไหมมันก็จะเป็นมุมประมาณเนี่ย45องศานะครับ เทลงไปตรงนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ทาน้ำยาเร่งรากเลยครับ สูตรของเรานี่แหละ นี่ ก็ทาไปครับเพื่อนๆ ทาไปทุกอันแล้วครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่คนที่เข้ามารับชมใหม่ๆนะครับผมขอบคุณสมาชิกด้วยนะครับขอบคุณคำแนะนำดีๆนะครับผม จากช่อง Bakh Thong channel นะฮะ นี่ฮะทาไปจนจบ โอเคหมดแล้วนะครับ เนี่ย จบแล้วนะครับ ทิ้งไว้แห้งประมาณสัก 1-5 นาทีนะครับให้มันแห้งก่อนนะครับ หลังจากระหว่างที่เรานะครับเราก็เอาดินใส่ถุงเลยใส่กระถางเลยนะครับ นะ กระถางนี้ผมจะไม่ใส่เต็มนะครับแล้วก็ไม่ได้รองด้วยกาบมะพร้าวด้วยนะครับผมจะใส่ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับผมเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย จะใส่ประมาณสักครึ่งกระถางนะครับ เนี่ยครึ่งหนึ่งนะครับ คือถ้าใส่เต็มนะครับเพื่อนๆมันจะเกิดการแฉะนะครับแฉะแล้วมันจะทำให้เน่าด้วยนะครับผมโอเคครับ โอเคครับเพื่อนๆหลังจาก ที่เราได้ทำการตากไว้นะครับเราก็จะมาเสียบนะครับผม เนี่ย ก็คุยให้มันเป็นหลุมนะครับเนี่ย ให้เป็นหลุมแบบนี้นะครับแล้วก็เสียบลงไปนะครับเสียบไปต้องลึกนะครับประมาณ1 นิ้วถึง2 นิ้วนะครับ1 นิ้ว 1 ข้อนิ้วเนาะประมาณ1 ข้อนิ้วครึ่งๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าตื้นเกินไปลึกเกินไปก็ทำให้เน่านะครับถ้าเกิดตื้นเกินไป ถ้าเกิดมันตื้นเกินไป ก็เวลาเรารดน้ำใช่ไหมครับดินมันจะทรุดนะครับแล้วมันจะ พ้นตอใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเราเสียบตื้นเกินไปใช่ไหมครับดินตอนนี้เรายังไม่รดน้ำใช่ไหมครับถ้าเรารดน้ำปั๊บมันจะลงมาอย่างนี้นะครับมันจะลงมาตื้นเกินไปแล้วทำให้ ไม้ขยับได้ล้มได้นะครับ เสียบปุ๊บ นะครับ นี่ ผมจะเสียบกระถางเนี่ยผมจะเสียบ หลายตอเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่ง ตอนนี้ พืชยังไม่มีรากนะครับเราก็เสียบหลายๆอันได้เวลานั้นเราชำได้หลายตอได้เวลานั้นเราค่อยแยกออกได้นะครับ เนี่ย โอเคประมาณ3ตอแล้วผมก็จะใช้ นี่ ไม้เสียบลูกชิ้น นะครับค้ำยันไว้ อยู่ก่อนนะเพื่อน ยังไม่อยู่ถ้ารดน้ำมันก็จะแน่นแน่นขึ้นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว พยุงให้มันอยู่ก่อน โอเค นะครับแล้วก็ใช้หนวดกุ้งนะครับผม หนวดกุ้งรัดลงไป นะ ชืบอ้าวล้มซะแล้ว ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆนี่ ถ้ามันไม่อยู่นี่ เราก็จะรัดแบบนี้เลย นี่ ตรงนี้อยู่เนี่ย เดี๋ยวพอรดน้ำก็อยู่นะครับเพื่อน เพราะว่าตอนนี้ดินผมไม่ได้กดนะครับผมไม่อยากจะกด ถ้ากดแล้วมันแน่นครับ ผมจะพยายามเอารดน้ำแล้วก็ให้มันอยู่แบบธรรมชาติของมันดีกว่านะครับ อย่าใส่ดิน ให้มันสูงเต็มกระถางนะครับเพื่อนๆเพราะว่าที่ผมบอกแล้วครับมันจะแฉะนะครับ เหมือนกับกระถางเมื่อกี้ใช่ไหมครับที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ผมใส่ดินแค่ ค่อนกระถางนะครับครึ่งกระถางแหละครับพอรดน้ำไปมันก็จะ อันนี้อ้าวไม่อยู่อีก เดี๋ยวลองไปรดน้ำดูนะครับเพื่อน เนี่ยนะครับพอเรารดน้ำแล้วมันก็จะ อยู่ได้ระดับหนึ่งนะครับผมนะครับ อันนี้ก็จะตัดก็ไม่ตัดก็ได้นะครับเราก็ อย่างนี้แหละครับเสร็จปั๊บเราก็ชำไว้นะครับ ก็รอเวลานะครับถ้ายอดแตกใหม่นะครับเพื่อนถ้ายอดแตกออกมาใหม่นะครับก็แสดงว่าเขาติดนะครับผมแต่ถ้ายอดไม่แตกใหม่ก็แต่ถ้ามันไม่เน่าก็ต้องปล่อยเขาไว้นะครับ ชำเนี่ยนะครับอัตราการรอดเนี่ยน้อยนะครับอัตราการรอดน้อยนะครับไม่เหมือนการ เอาไปนั่งแท่นนะครับถ้าเกิดว่าเราได้สายพันธุ์ดีๆมานะครับแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากได้ทรงต้นเนาะ นะครับอยากได้กิ่งใหญ่ๆทรงต้นนะครับก็มันก็ต้องชำนะครับไม่งั้นก็ตอนนะครับผมวิธีการตอนในเปอร์เซ็นต์จะติดเยอะกว่านะครับแต่การชำนี่มันก็ ไม่แน่ไม่นอนนะครับผมนะแต่ของผมนะถ้าทำ ไม่ค่อยใส่ใจมากๆเลยครับถ้าทำแบบ ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับติดนะครับผมนะ โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับขอบคุณจากช่อง Bakh Thong channel นะครับเดี๋ยวไอ้ต้นเหลือ3ต้นนี้ก็จะทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกันนี่กระถางก็เตรียมมาแล้วนะครับ นี่กระถางก็เตรียมมาแล้วนะครับนี่ นะก็จะทำเหมือนกันนะครับผมลักษณะเดียวกันนะครับก็ทิ้งไว้นะครับถ้า1เดือนนะครับ1เดือนแล้วยอดมันออกมานะครับก็แสดงว่าติดนะครับผมโอเคนะครับจากช่อง Bakh Thong channel อย่าลืมกดติดตามให้น้ำเด้อกด Subscribe น้ำเนี่ยขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ